สวัสดีเพื่อนๆช่อง OH Life Vlog ทุกคนค่ะ ขอโทษด้วยนะคะที่โอหายไปหลายวัน พอดีว่าโอนั่งทำวิดีโอให้ฮิวอยู่ค่ะ ก็คือฮิวไปเดินเลียบกำแพง Hadrian's Wall เนาะฮิวก็ใช้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาของโอไปถ่ายด้วย ทีนี้โอก็ต้องทำหน้าที่เฟรมอะค่ะ ก็คือดูว่ากล้องมันจะ pan ไปทางไหนอะไรเงี้ยพอโอเฟรมเสร็จโอก็ต้อง export ออกไปเป็นวิดีโอ แล้วก็มานั่งตัดต่อเป็นวิดีโอเงี้ย งานมันเยอะมากเลยค่ะ ก็เลยให้ฮิวทำเอง อันนี้ฮิวกำลังนั่งตัดต่อวิดีโอของตัวเองนะคะ ค่อยๆกระดึบไปแบบเหมือนเหมือนหอยทาก <laughs> ทีนี้ก็มาดูกันค่ะว่าช่วงที่โอหายไปโอไปทำกิจกรรมอะไรบ้างเนาะอันแรกเลยก็คือไปร้านขายของเก่าร้านนี้ค่ะ ของแต่ละ item แพงมากค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ไปสวนแห่งนี้ค่ะ โอกับฮิวค้นพบเพราะว่าเราไปนั่งกินกาแฟกันที่คาเฟ่แห่งหนึ่งแล้วก็ได้คุยกับลูกค้าค่ะ เขาก็บอกว่าเวลาที่เขาไปช้อปปิ้งที่สวนนะเขาจะชอบมาช็อปที่นี่เป็นประจำเลยอะไรเงี้ย โอกับฮิวก็เลยลองมาเช็คดูปรากฏว่าโอ้โห ถูกใจเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้คลิปนี้โอมารอบที่สองแล้วนะคะเนี่ย ดินเนอร์ของโอวันนี้นะคะเป็นปลาแซลมอนค่ะ อบกับผัก ส่วนฮิวจะกิน Arbor Smoky ค่ะ เป็นปลาที่ซื้อมาจาก farmer market วันนี้ นี่นะคะปลา Arbor Smoky ของฮิว ส่วนนี้ก็ของโอจ้า
Ah! That's not nice.
<laughs> มือเย็นไง
Is that some sort of cold treatment? <laughs> Oh, your hands are so cold. Where have they been?
Been in the fridge. สวัสดีวันนี้วันศุกร์ที่ สิบเอ็ด มิถุนายนค่ะ นี่อาหารเช้าและเที่ยงของโอตอนบ่ายโมงสิบหกนาทีนะคะ เป็นยำวุ้นเส้นค่ะ เผ็ดๆ ใส่ต้นหอมเยอะๆ กับหอมเปรย์ค่ะ นี่ดีใจที่แบบปลูกหอมเปรย์เองได้ ส่วนอาหารเช้าฮิว ฮิวทำเองได้ยินเสียงไหมอยู่ในครัว <laughs> วันนี้โอขอแซบคนเดียวก่อน ดินเนอร์วันนี้นะคะ เมนูเร่งด่วนเพราะว่าโอรีดผ้าจนลืมเวลาเลย ตอนนี้ก็จะทุ่มหนึ่งแล้วใช่ไหมฮิว What time?
Seven o'clock.
เออ ทุ่มหนึ่ง โอรีดผ้าจนเพลินค่ะ ก็เลยเป็นเมนูเร่งด่วนใส่ทุกอย่างไปในเตาอบค่ะ มันก็เป็นไก่อบกับผักอบใส่กับชีสค่ะ ของฮิวสอง สองสะโพกของสะโพกเดียว Bon appétit ฮิว
Thank you all.
ดินเนอร์วันนี้จ้า วันเสาร์ที่ สิบสอง มิถุนายน ของโอเป็นลาบหมู ส่วนของฮิวเป็น แกงมัสมั่นไก่ Enjoy ครับ
That looks really good. Thank you. My favourite. One of my favourites.
Taste it, Hugh. See is taste good?
Well, I wouldn't doubt it will.
Is it real? อร่อยจริงๆ อืม อร่อยมาก มีหนังหมู มีถั่ว ขอให้ฮิวเลือกเนาะวันนี้ดินเนอร์จะกินอะไรระหว่าง ลาบหมูกับมัสมั่นไก่ ฮิวเลือกมัสมั่นไก่ แต่ว่าอยากกินลาบหมูเลยทำลาบหมู ตามด้วยของหวานนะคะ อันนี้เป็น แอปเปิล crumble กับ rhubarb ส่วนอันนี้ของฮิวสตรอเบอรี่กับครีม
Thank you, darling.
Enjoy.
Oh, I see.
หืม
Thank you.
Yes, see scale, how big is it? Mm. Very scary. Scary dark. ตอนนี้เราอยู่ที่ Belsay Castle นะคะ ดูเพื่อนๆดูดอกนี้สิ ป้านึกว่าดอกคูณบ้านเรา ถึงแล้วเพื่อนๆ castle นี่ นี่นะคะเพื่อนๆ Belsay Castle นั่งดื่มด่ำกับบรรยากาศค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศดีดี อุ๊ย เด็กน้อยมันหยอกกัน ไปดูในปราสาทไหม เดี๋ยวพาไปดูปะ
How did you do that again?
ตรงนี้ต้องเป็นห้องครัวแน่เลย This is kitchen.
Yeah, look at the fire on the.
Oh, that's not the second floor then.
Yes.
เห็นไหมคะ
You can you see where all the wood, the wood beams went into the floor.
อ่าช่องช่องนั้น จะเป็นช่องที่เป็นคานไม้ อันนั้นชั้นสอง
There is a, a staircase up the roof, but it's, it's closed today. No surprise.
หน้าต่างเหลือแต่กรอบทั้งข้างบนข้างล่าง มองออกไป อุ้ยห้องนี้เย็นเย็นลมเข้า อุ้ยโอไม่กล้าเข้าไปในนั้นน่ะ กลัว มันมืด อุ้ยดูหน้าต่างตรงนี้ดิ ขอบหน้าต่าง ข้างบน แล้วก็ข้างล่าง แล้วก็อันนี้เตาผิงเห็นไหมเพื่อน เตาผิงชั้นล่าง เตาผิงชั้นบน สถานที่ท่องเที่ยวประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ในอังกฤษมีเยอะมากเลย ประมาณแบบบ้านคนรวยสมัยก่อนๆเนาะ มีทั้งบ้านและสวนให้เราเข้าไปชมเนาะ มีทั้งแบบเจ้าของส่วนตัวเป็น private own หรือว่าเป็นทั้งของ National Trust แล้วก็ทั้งของ English Heritage วันนี้ที่โอกับฮิวมาเป็นของ English Heritage ค่ะ เราขับรถผ่านมาเห็นอีเวนต์นี้พอดีค่ะเพื่อนๆดูรถเก่าเต็มเลย หือหิวน้ำลายไหลแน่
Father used to have one of those, not the V eight one.
มาอีกแล้วมุกนี้ ฉันเคยมีคันนั้น ฉันเคยมีคันนี้ โอ้ย นี่คันนี้ฮิวเคยมีสีแดง คลาสสิกเพื่อนๆดูคลาสสิก
My uncle had one of those, and I repaired it.
ไม่มี เอ็ม เอ็กซ์ ไฟ ฮิว it's not classic enough.
Not, it's not classic enough. This is a this is a nice car. This is a Triumph G T six.
ดูรถเสร็จเราก็เดินเข้ามาข้างใน มาดูหากินกาแฟค่ะเพื่อนๆ
Answers.
Oh.
Where do you come from?
Where are you going? Who are you?
Where do you belong? And most importantly, why are you here?
Hey, hey, hey. You're okay. I'm here to protect you now. Yeah.